สวัสดีครับ นี่คือสว่านแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 12 โวลต์นะครับ ลูกค้าแจ้งว่านะครับ เปลี่ยนมอเตอร์นะครับ แล้วก็แบตชาร์จไม่เข้าอะไร 2 ก้อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตรวจเช็คแบตนะครับ เราจะชาร์จแบตทิ้งไว้เลยนะครับ แต่ก่อนจะชาร์จต้องวัดโวลต์นะครับ แล้วก็มอเตอร์นะครับ ลูกค้ามีการตรวจเช็คมาแล้วแหละ ลูกค้าคงรู้แหละว่าใช้งานหนักนะครับ ก็ถ่านหมดนะครับ เขาก็รู้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่1นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นจุดที่2นะครับ ผมก็จะวัด แล้วก็เขียนไว้เลยนะครับ ว่าโวลต์มีเท่าไหร่นะครับ ก่อนชาร์จนะครับ 10 จุดกว่านะครับ 10 กว่าแล้วก็ 12 นะครับ ก็เดี๋ยวชาร์จไว้นะครับ จนไฟเขียวนะครับ ไฟแดงคือสถานะชาร์จนะครับ นี่นะครับ ก็ชาร์จอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนมอเตอร์กันเลยนะครับ ระหว่างรอชาร์จนะครับ เปิด body มานะครับ นี่มีการบัดกรีออกมาแล้วนะครับ แสดงว่าลูกค้าเขา ตรวจเช็คแล้วแหละ เขาคงรู้แหละว่าเขาใช้งานหนักแล้วก็มอเตอร์มันต้องเสียนะครับ เขาก็คือถ้าถ่านหมดยังไงก็หมดประกันนะครับ เพราะว่าเหมือนดอกยางรถเราหมดอะที่ไหนเขารับประกันมั่งอะครับ ใช่ป่ะ มันไม่ได้บวมไม่ได้ แตกลายงาภายใน6 เดือนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าถ่านแตกเนี่ยเรารับประกันอยู่แล้วเราก็เปลี่ยนย้ายอุปกรณ์มาใส่มอเตอร์ใหม่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็บัดกรีนะครับ ก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อย แล้วก็ทำความสะอาด ห้องเกียร์ให้เขานะครับ นี่อันนี้เป็นแบตลูกที่2นะครับ เดี๋ยว test ให้ดูก่อนนะครับ ว่าเครื่องใช้งานได้นะครับ แบตที่1กำลังชาร์จอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็หัวจับดอกเข้าออกได้ปกตินะครับ ต่อมานะครับ ผมจะ test torque ตั้งแต่เบอร์1ไล่ไปเลยนะครับเบอร์1นิ้วเดียวนะครับ torque เบาๆ เบอร์กลางๆนะครับ เบอร์8ก็ต้องจับให้มั่น ขึ้นนะครับต่อมาก็เบอร์18นะครับ นี่ครับต้องกำเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ความเร็วใช้ได้นะครับ เกียร์1เกียร์2นะครับ ที่มันดังแก๊กๆเพราะว่ากดค้างไว้นะครับ แต่ถ้าหยุดแล้วเปลี่ยนไม่ดังนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ตัวเครื่องจบนะครับ เปลี่ยนมอเตอร์แล้วใช้ได้นะครับ เดินเบาได้ ตัวนี้ก็ถ่านหมดนะครับ เราก็คืนของเก่าให้เลย แล้วก็คิดเงินนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวแบตเราก็จะมา ชาร์จนะครับ ชาร์จให้เต็มทั้ง2ลูกเลยนะครับ จนขึ้นไฟเขียวเลยนะครับ แล้วเราก็จะทิ้งไว้นะครับ ดูว่ามันคายประจุไหมนะครับ จริงๆ ถ้ามันคายประจุทิ้งไว้ชั่วโมงเดียวก็รู้เรื่องแล้วนะครับ โวลต์ก็ลดแล้วนะครับ ลูกที่1ก็เต็มนะครับ ก็เปลี่ยนมาลูกที่2นะครับ ชาร์จจนเต็มนะครับ นี่ครับ ก็เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาออกมาวัดโวลต์ดูนะครับ ว่าโวลต์จะ มีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้เลยนะครับนี้ก็ 12.59 นะครับ ผมก็จะเขียนไว้นะครับ ลูกที่1 12.59 นะครับ จากเดิม 10.42 นะครับ ต่อมานะครับ ลูกที่2นะครับ ก็ 12.58 นะครับ จากเดิมนะครับ 12.54 นะครับ ก็ถือว่า ก็ชาร์จเข้านะครับณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทิ้งไว้นะครับตอนนี้ 9:15 นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สัก2ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ดูว่ามันคายประจุไหมนะครับ นี้นะครับ ก็มาวัดลูกที่1นะครับ ก็ถือว่าไม่คายนะครับ 12.59 นะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ ลูกที่2นะครับ ลูกที่2ก็ 12.58 ก็ถือว่าไม่คายนะครับ ยังไงแบตก็ใช้ได้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าไม่คายประจุนะครับ อันนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ทั้ง 2 ลูกนะครับ ต่อมานะครับผมจะ test แบตทั้ง 2 ลูกนะครับ ว่าใช้งานกับเครื่องได้ไหมนะครับ จากที่เปลี่ยน มอเตอร์ไปแล้วนะครับ ก็ไฟสถานะก็ขึ้นเต็มนะครับ 3 ดวงก็ถือว่าแบตเต็มนะครับ เพราะว่าแบต เต็ม 12 โวลต์พอดีก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ลูกที่ 2 นะครับ ก็ใส่ไปนะครับ นี่นะครับ ใช้ได้นะครับ สรุปเครื่องนี้ก็แบตไม่ได้เป็นไรนะครับ เป็นแค่มอเตอร์นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลูกค้าคงให้เราตรวจเช็คด้วยแหละครับ วิธีตรวจเช็คของผมถ้ามีแบตผมก็จะเช็คอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่มีที่ชาร์จมาผมก็จะ ชาร์จทิ้งไว้เลยนะครับ ของเราชาร์จไว้นะครับ แต่แนะนำให้ส่งที่ชาร์จมาด้วยนะครับ เผื่อบางทีที่ชาร์จเสียนะครับ ก็คลิปนี้จบงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ขอบคุณครับ